สามสอในการสร้างตัวตนในยุคนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ผันตัวเองเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์นะคะ หรือคุณกำลังที่จะคิดอยากที่จะเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์นะคะ วันนี้โค้ชเจี๊ยบมาให้สามสอที่สำคัญในการเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นะ นั่นก็คือสอที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีนะคะ จะนำมาซึ่งทุกอย่างที่ดีนะคะ สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี มีความสุขนะคะ เพราะสุขภาพดีนะคะ เราจะ เราจะมีแรงเนาะพูดง่ายๆเลย เราจะมีแรงในการลงมือทำทุกอย่างนะคะ ฉะนั้นต้องหันมาดูแลรูปร่างของเรานะคะ หันมาควบคุมน้ำหนัก หันมาทำยังไงก็ได้นะคะ ออกกำลังกายนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เรามีสุขภาพดีด้วยหลักง่ายๆนะคะ ออกกำลังกายในการคัดเลือกอาหารนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการปรับอารมณ์ด้วยนะคะ สอที่สองนะคะ สอที่สองของการเข้ามาทำโลกออนไลน์นั่นก็คือความสวยงามค่ะ ความสวยงามก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ คงไม่มีใครอยากดูโค้ชเจี๊ยบนะคะ ที่หน้าตายุบยับพับย่นใช่ไหมคะ แต่อยากดูคนที่มีอะไรคะใบหน้าที่สดใสนะคะ ปากริมฝีปากที่มีสีแดงหรือสีอะไรที่เราแต่งแต้มบนใบหน้านะคะ ฉะนั้นความสวยงามนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ คนจะหยุดนิ้วดูนะคะ เมื่อเจอความสวยงามของเรานะคะ แล้วสอที่สามนะคะ นั่นก็คือสไตล์ค่ะ <laughs> การที่คุณเอาตัวเองออกมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ คุณจะต้องมีสไตล์นะคะ ที่เป็นของตัวเองค่ะ สไตล์นี้นะคะ มันเป็นเรียกว่ามันเฉพาะเจาะจงเนาะ แต่ละคนนะคะ จะมีสไตล์นะคะ และรูปแบบนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ สไตล์ของเรานะคะ มันจะถูกใจนะคะ คนหลายคนเหมือนอย่างที่ทุกคนเข้ามาดูโค้ชเจี๊ยบ เพราะว่าชอบสไตล์ <laughs> ชอบในเสียงหัวเราะนะคะ ชอบในรูปแบบของการนำเสนอเนาะ แล้วก็รวมถึงชอบ ชอบลักษณะบุคลิกท่าทางนะคะ ซึ่งคนแต่ละคนจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวคุณเองค่ะ จงเป็นสไตล์ของคุณเองนะคะ เราอาจจะชอบการแต่งตัวแบบนี้ชอบการไหมปรับค่ะ เราอาจจะชอบวิธีการพูดแบบนั้น วิธีการพูดแบบนี้ของโค้ชของครูแต่ละคนนะคะ ก็ให้เราเอาปรับมาใช้กับเรานะคะ แล้วก็แสดงแสดงตัวตนของเราออกไปอย่างเต็มที่นะคะ เพราะมันคือสไตล์ของเราค่ะ คนแต่ละคนชอบสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สไตล์ของเรานะคะ เป็นอะไรที่เรียกว่าลอกเลียนแบบไม่ได้ทำไม่ได้นะคะ สไตล์เป็นของใครของคนนั้นนะคะ ก็นำเทคนิคดีๆจากโค้ชเจี๊ยบไปใช้นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะโดดเด่นบนโลกออนไลน์ หรือคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ข้อที่หนึ่งสุขภาพคุณต้องมา ข้อที่สองความสวยงามคุณต้องมีนะคะ และข้อที่สามนะคะ เน้นสไตล์ของตัวคุณเองค่ะ รักมากมายสไตล์โค้ชเจี๊ยบค่ะ love love ค่ะ